สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะสู้ศึกในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ในระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 15 ตุลาคมนี้นะคะ โดยสาวไทยของเราอยู่ร่วมสายกับโปแลนด์ เจ้าภาพ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชีย ซึ่งล่าสุด FIVB ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาของแต่ละประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ Volleyball World เพื่อให้แฟนๆ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ซึ่งทีมชาติไทยของเราก็ได้ส่งรายชื่อทั้ง 22 คน ก่อนที่จะมีการตัดเหลือ 14 คนสุดท้ายนะคะ โดยทั้ง 22 คนนี้ประกอบไปด้วย ตำแหน่งมือเซตนะคะ ก็จะมีหมายเลข 3 พรพรรณ เกิดปราด กัปตันทีม หมายเลข 13 ณัฐนิชา ใจแสน หมายเลข 15 ทิชายา บุญเลิศ และหมายเลข 23 สิริมา มานกิจ มาดูกันต่อที่ตำแหน่งตัวตบหัวเสานะคะ หมายเลข 1 วิภาวี สีทอง หมายเลข 6 กันนิกา ทิพประโชติ หมายเลข 7 สุทัศตา เชื้อวูหลิม หมายเลข 11 คัทลี ปิ่นสุวรรณ หมายเลข 17 ศศิภาพร จันทวิสูตร หมายเลข 18 อัชราพร คงยศ หมายเลข 19 ชัชชุอร โมกศรี ต่อมาตำแหน่งมิดเดิลบล็อกนะคะ หรือตำแหน่งบอลเร็ว ประกอบไปด้วย หมายเลข 4 จรัสพร บรรดาศักดิ์ หมายเลข 5 ทัดดาว นึกแจ้ง หมายเลข 8 แก้วกัลยา กมุลทลา หมายเลข 12 หัตถยา บำรุงสุข หมายเลข 22 วัชริยา นวลแจ่ม หมายเลข 24 ทิชากร บุญเลิศ ต่อมาตำแหน่งบีหลังนะคะ หรือตัวตบตรงข้ามหัวเสา หมายเลข 14 ธนัชชา สุขสด หมายเลข 16 พิมพิชยา ก๊กรัมย์ และตำแหน่งลิเบโร่นะคะ ประกอบไปด้วย หมายเลข 2 ปิยนุช แป้นน้อย หมายเลข 9 ณัฐพร สนิทกลาง และหมายเลข 20 สุพัตรา ไพโรจน์ สำหรับรายชื่อทั้ง 22 คนนี้นะคะ ก็จะมีการตัดให้เหลืออยู่ 14 คน ที่จะเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้ แต่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น มีนักกีฬาบาดเจ็บ หรือนักกีฬาติดโควิด ก็สามารถเรียกผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อ 22 คนนี้มาแทนได้นะคะ คล้ายๆกับตอนที่แข่งในรายการ VNL ที่สนามฟิลิปปินส์ ที่มีนักกีฬาของไทยเราติดเชื้อโควิดกันหลายคน จนเหลือนักกีฬาที่จะแข่งเพียงแค่ 8 คนเท่านั้น ทาง FIVB จึงอนุญาตให้นักกีฬาที่มีรายชื่อใน 22 คนนี้เข้ามาแทนได้นะคะ คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารายการนี้เป็นรายการที่มีความสำคัญมากๆ เนื่องจากมีอัตราส่วนคะแนนคูณ 45 ซึ่งรองจากรายการโอลิมปิกที่มีอัตราส่วนคะแนนคูณ 50 หากไทยเราสามารถเอาชนะได้มากเท่าไหร่ คะแนนอันดับโลกของเราจะยิ่งทะยานพุ่งขึ้นมากนะคะ และอันดับโลกนี้จะส่งผลในการคัดโอลิมปิกในปี 2024 ที่ปารีส ฝรั่งเศส ดังนั้นตัวผู้เล่นจึงมีความสำคัญมากๆ ทีมงานสตาฟโค้ชจะต้องวางแผนและคัดเลือกนักกีฬาที่มีความพร้อมที่สุด ที่จะเดินทางไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ซึ่งหากเรามาวิเคราะห์กันจากทั้ง 22 ผู้เล่นที่ไทยส่งรายชื่อไป ตัดเหลือเพียง 14 คนนะคะ อันนี้เรามาลองวิเคราะห์กันดูเล่นๆนะคะว่าใน 14 คนนี้จะมีใครบ้างสำหรับมุมมองแอดนะคะที่จะเดาใจโค้ชด่วน แน่นอนว่าตัวหลักทุกคนมาครบนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยาก๊กรัมย์ พรพรรณเกิดปราด อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง ปิยนุชแป้นน้อย ส่วนผู้เล่นที่เหลือนะคะ ก็ต้องมาดูกันตามที่โค้ชด่วนเคยกล่าวไว้ ว่าได้ทดสอบนักกีฬา 2 สนามแล้ว ตั้งแต่ในรายการ AVC Cup และรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ซึ่งจะต้องเลือกผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุด และเข้ากับระบบทีมมากที่สุด ซึ่งจะเป็นใครกันบ้างนั้น คาดว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายๆ คน อาจจะคาดการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับแอดขอคาดการณ์เอาไว้ว่า ในตำแหน่งบอลเร็วก็น่าจะมีจรัสพร แก้วกัลยา แต่แอดก็แอบเชียร์เหมียววัชริยาเหมือนกันนะคะ ส่วนในตำแหน่งมือเซตก็จะมีนุกนิกณัฐนิชา เอสิริมา ส่วนในตำแหน่งบีหลังก็คงจะเป็นโมเมธนัชชา ส่วนตำแหน่งลิเบโร่นะคะก็จะเป็นสุภัตราไพโรจน์หรือณัฐพรสนิทกลาง อันนี้แอดเองก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ใจจริงอยากได้ทั้งสองคน อีกคนนะคะน่าจะเป็นศศิภาพรจันทวิสูตรในตำแหน่งหัวเสา อันนี้ก็คือมุมมองของแอดนะคะที่ลองเดาใจโค้ชด่วนดู ซึ่งเราก็ต้องรอประกาศจากทางสมาคมอีกทีว่า 14 ผู้เล่นนี้จะมีใครบ้าง ทุกคนลองมาทายกันดูนะคะว่านอกจากผู้เล่นชุดหลักแล้ว จะมีใครที่จะได้ไปบ้าง อย่างที่แอดบอกนะคะว่าทุกคนใน 22 คนนี้มีความสำคัญหมด มีฝีมือกันหมดทุกคน เพียงแค่ว่าคนไหนที่จะมีสภาพร่างกายที่พร้อมสมบูรณ์ และเล่นเข้ากับระบบทีมมากที่สุด เนื่องจากรายการนี้เป็นรายการใหญ่และรายการสำคัญ ดังนั้นก็ต้องนำคนที่พร้อมที่สุดไปนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์และคาดการณ์รายชื่อผู้เล่นของทีมชาติไทยทั้ง 22 คน ที่จะสู้ศึกในรายการชิงแชมป์โลก 2022 ที่จัดขึ้นที่ประเทศโปแลนด์ รวมกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ